ลายชื่อเออถ้ามีมึงอยู่ไอ้น,นี้มึงไม่รอดมึงโดนกูโอ้ย oh god <laughs> <laughs> what the fuck <laughs> ล้าอุนไปอยู่ไอ้นี้ยังไงโอ้ยเป็นติ๊กเขายเยอะหรอ <laughs> สวิตยูมี่เหรอน้องแมวกับน้องหนูเนี่ยนี่มันคูดทอมแอน์เจอรี่นี่ว่านี่ไงล่าโอ้ยหามุมคอนเดมไม่ได้แฮะ ไม่ด nice uhm. hey. like, mm like huh. ูครับพอเมนเจอรี่ดูแต่โดเลมอน ทำไมชิปโดนป้อมตี What the fuck คือทำไมชิปโดนป้อมตีวะเจ้ยชิปโดนป้อมตีเยอะเกินเมื่อกี้ชิปงงอยู่ว่าทำไมชิปถึงโดนตีอ่ะ ครับไม่เข้าป้อมละโดนหยิงตู้ไม่ได้ห่ะถ้าถ้ามันอันติต้องปล่อยมันอันติแล้วก็วิ่งหนีก่อนนี่สี่ศูนย์แล้ว่ห้าศูนย์ไม่ได้ตู้อึ้งมากตู่อันเดอร์้วย uh-huh <laughs>

Ja! <laughs> ไปไหนอ่ะแผลดิหาไม่เจอเสียอีกแล้วเป็นตัวนี้อ้าวพี่ีครับถิบไม่ได้นี่